Fun fact เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง Blue Archive ตั้งแต่องก์ที่ หนึ่ง จนถึงองก์ที่ สี่ บทที่ หนึ่ง ที่มารูปแบบของเว็บกิจกรรมของทาง Blue Archive Official โดยในฉากที่หนึ่งนั้น โดยในฉากนี้จะเป็นฉากการสอบของชมรมชั้นเรียนเสริม ซึ่งฮิฟุมิที่มีสติปัญญาพอสมควรก็ได้คิดว่าข้อสอบเนี้ยมันง่ายมากเลยล่ะ และในฉากต่อไปคือ โดยในฉากนี้จะมีฉากที่นางกิสะจะทำการพูดถึงสนธิสัญญาเอเดน เป็นสนธิสัญญาไม่รุกรานกันระหว่างทรินิตี้และเกฮนา เนื่องจากทรินิตี้และเกฮนาเป็นสองโรงเรียนที่ไม่ถูกกันมาโดยตลอด ทำให้ในครั้งนี้สนธิสัญญาเอเดนได้กลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ถ้าถามว่าเหตุผลเพราะอะไร ก็ให้ติดตามต่อใน Blue Archive และในฉากสุดท้าย โดยในฉากนั้นจะเป็นฉากที่ฮิฟุมิพูดถึงฮานาโกะว่าให้เลิกฉีดน้ำได้แล้ว เป็นฉากที่มีทั้งความสนุกและความสุขอยู่ในเวลาเดียวกันเลยแหละนะ